ในที่สุดก็ได้อยู่เงียบๆกับเขาสักทีโย่เอ้านั่นเจนน่านี่นาซูเปอร์สตาร์เจนน่า หยุดก่อนนะคะหยุด อย่ามายุ่งกับฉัน เด็กๆห้ามกระโดดบนเตียงนะ ระวังโอ้ยเงียบๆด้วยอุ้ยหยุดก็ได้แล้ว โอ้ยหัวจะปวดทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ไหวหรอก จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง
Oh.
คุณอยากจะไปพักร้อนบนเกาะร้างไหมล่ะครับ
Hmm.
เราทำเรื่องนั้นให้เป็นจริงได้นะครับ
Hmm.
ถ้าเกิดว่าคุณมีชีวิตรอด
What?
คุณมีเวลาเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงนะครับ โมนิก้ามาช่วยฉันหน่อยจิยายโมนิก้าค่ะค่ะมาแล้วค่ะคุณเจนน่า ฉันจะไปพักผ่อนช่วยจัดเตรียมกระเป๋าให้ฉันที เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยเอาไปแต่ของที่จำเป็นก็พอละ มีหนังสือเออเออเออไม่เอาดีกว่า ค่ะค่ะกระเป๋ามาแล้วค่ะแล้วจะเอาตัวไหนไปดีเหรอคะคุณเจนน่าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
Hmm.
อืมฉันว่าอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะแล้วก็อันนี้ด้วย กรรไกรกับแว่นตาขยายสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการเอาชีวิตรอดก็คงน่าจะมีแค่นี้แหละเอาของที่จำเป็นใส่ลงไปด้วยนะคะคุณเจน่า
Hmm.
ไม่เอาเอาตุ้มหูใส่ในกระเป๋าหน่อยดีกว่า
Oh. Okay.
ได้ค่ะตามคำขอเลยค่ะ เย้ถึงกันแล้ว
Oh.
อุ้ยโอ้ยแมลงเยอะจังอู้ว้าววิวสวยชะมัดเลยนี่กล่องอะไรกันล่ะเนี่ยลองเปิดดูสิเร็วๆซองจดหมายเหรอ มันคือภารกิจที่จะต้องทำนี่ นั่นก็คือการจุดไฟ เดี๋ยวฉันจะต้องรีบไปเก็บกิ่งไม้แห้งมาก่อน
Hmm. Hmm.
<laughs> โมนิก้าเป็นไงเป็นไง จุดไฟได้หรือยัง เร็วเข้าสิ เอ้าเออเจ็บนิ้วจัง ช่วยไปเอาเสื้อแบรนด์เนมให้ฉันหน่อยสิเร็วๆ อ่าเสร็จละ ฉันจะต้องใช้แว่นตาขยายจุดไฟ เห็นไหมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะค่ะเจอแล้วค่ะทีนี้ฉันก็สะท้อนแสง มาเลยมาเลย
Hmm.
ไฟจงติด เย้สำเร็จแล้วค่ะโอ้ยใจเย็นๆหน่อยสิโมนิก้าเย้สำเร็จแล้ว ภารกิจต่อไปคืออะไรกันนะ ข้ามหุบเขาเนี่ยนะนี่จะบ้าไปแล้วเหรอ โอ้ สูงเกิน ฉันแม่ไม่เอาด้วยหรอกโหท่อนไม้นี้ทำไมถึงได้แคบจังใครจะไปเดินได้เล่าเธอไปก่อนเลยไม่เอางั้นมาเป่ายิงชุบกันดีกว่าเธอนั่นแหละไปก่อนเลย <laughs> โอเคฉันไปเองก็ได้โอ้ยลื่นปืดลื่นปืดจะมัดเลย โธ่อย่าแม่เซเลบ สาลายอีแหละ
Hmm.
ช็อตนี้เด็ดมากเลย ตื่นได้แล้วเรามีภารกิจใหม่ที่จะต้องทำนะแล้วเราจะทำอะไรล่ะทีนี้
Hmm.
สร้างที่พักสำหรับนอนเหรอได้มาลงมือกันเลยสาวๆ
Hmm.
ฉันก็จะเอาใบมงใบไม้มาทำเป็นเตียง แล้วก็เข้าไปนอนในถ้ำนี้ ส่วนฉันก็จะทำเปลแค่นี้ก็น่าจะพอนอนได้แล้วล่ะ
Hmm.
วางใบไม้เพิ่มลงไปอีกหน่อยอ่า perfect แล้ว อืมก็น่าจะผูกแน่นหนาดีแล้วนะ อ้าวแต่ด้านไม่ถึงอีกฝั่งนี่ อ่าฮูแล้วเพิ่มชุดเข้าไปอีกหนึ่งชุด ฮ่าฮ่าสำเร็จ ไหนขอลองนอนดูหน่อยสิ โอ๊ยแต่ว่ายุงกัดใครจะไปนอนได้ล่ะทีเนี้ย อ่าได้เวลานอนแล้วล่ะแต่แต่เสียงอะอะไรน่ะสัตว์ป่าเหรอกลัวกลัวจัง อีบ้าฉันกลัวฉันไม่กล้านอนเอ้าแล้วมัวทำอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยฮะรีบเข้ามาเร็วสิเร็วๆขอบคุณมากนะโมนิก้า
Hmm.
นั่นไงภารกิจใหม่มาแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิไม่เดี๋ยวฉันดูเอง
Hmm.
เราต้องการอาหาร โถ่เอ้ยหนีไปได้ซะแล้วอ่ะ นี่แน่อ้าวพลาดอีกแล้ว เย้ แปลงตัวใหญ่เลย โมนิก้ามัวทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย ไปไปหาอาหารมาให้ฉันสิแล้วเร็วเข้าของกล้วยๆเอง <laughs> มีมีคนอยู่ตรงนั้นฉันก็จะเอาแมลงกับจิ้งหรีดนี้มาย่างอืมกรุบกรอบดีจังเลย แมลงอย่างนั้นเหรอเอ๊ะกินลงไปได้ยังไงเธอเธอขอลองชิมหน่อยได้ไหมได้สิอ่ะเอาไปเลยเฮ้ยอร่อยดีแฮะและแถมยังมีประโยชน์อีกด้วย อ่ะลองชิมดูสิเจน่าก็ได้ ปาติโทอร่อยดีแฮะเธอ ภารกิจใหม่มาอีกแล้ว
Hmm.
ทำชุดสวยๆด้วยตัวเองอย่างนั้นหรืออ่าฮ่าจะบอกว่าของกล้วยๆจ้า
Hmm.
ชุดสวยๆอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันจะต้องสนุกสนานแน่ๆฉันก็แค่จะต้องเลือกลุคที่มันปังๆฉันไม่มีเสื้อผ้าแล้วอะดิอะแต่ว่าฉันใช้ทุกๆอย่างที่หามาได้มาทำเป็นชุดสวยๆได้นี่นา <laughs> อย่ามาตลกหน่อยเลยมันจะต้องดูอลังการมากกว่านี้สิ เอ๊ะเปลือกหอยพวกนี้ก็น่าจะช่วยฉันได้อยู่นะ โอ้โหสุดยอดไปเลย งั้นเอาตะข่ายมาใช้ ทีนี้ก็ลงมือทำชุดได้แล้วทำไมถึงได้นานขนาดนี้กันล่ะเนี่ยเย้มากันสักทีนะแม่นางยินดีต้อนรับผู้เข้าแข่งขันจ้า อีวาชุดของเธอสวยปังมากของเจนน่าก็ตาสไม่เบาเลยนะเนี่ย
หืม
แล้วพวกคุณชอบชุดไหนมากกว่ากันล่ะคะเขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เขาคิดว่าฉันจะไปออกเดทด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนโด่งคนดัง
หืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องนวดมาแล้ว ภารกิจใหม่นี่ ฮะฉันหยิบกล่องมาได้แล้ว แล้วคราวนี้จะให้พวกเราทำอะไรกันล่ะเนี่ยเก็บมะพร้าว ฉันปีนต้นมะพร้าวต้นนี้ได้ของมูหมูยึดแล้ว โอ้ปฏิโทสูงกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกแฮะ งั้นฉันจะลองใช้บูมแมลงกระแทกดูกันแล้วกัน
อือหือ
ไปโลดไปโลด ปฏิโทเจ๊สำเร็จ ช่วยฉันลงไปหน่อยจี ว่าไงนะอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรเลย จะเอาหน่อยไหมแน่อยู่แล้วจ้า
หืม
ปล่อยให้เจนน่าอยู่บนนั้นไปสักพักดีกว่าเนาะ <laughs> ชีวิตบนเกาะนี่ช่างน่าเบื่อจริงๆเลยขนาดนับเงินแล้วก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ แถมยังร้อนร้อนอีกต่างหาก มะพร้าวคือเพชรอย่างนั้นเหรอ
หืม
สงสัยคงจะร้อนเกินไปแล้วละมั้งเนี่ย ช่วยด้วยได้ยินฉันไหมเนี่ย เราจะต้องออกไปจากที่นี่ เฮ้สาวๆเป็นไงบ้างล่ะครับเกมสนุกสนานไหมล่ะพาพวกเรากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะคะโอ๊ยอย่ามาตะโกนใส่ผมสิครับทุกคนครับบอกผมหน่อยสิครับว่าผมควรจะพาสาวๆกลับไปใช้ชีวิตตามเดิมหรือเปล่าหรือผมควรจะให้พวกเธออยู่บนเกาะนี้อีกต่อไปดี <laughs> แล้วมีใครอยากจะได้ลายเซ็นบ้างเอ่ยฉันรักแฟนๆจัง <laughs> เอาเซลฟี่อย่างนั้นเหรอ และพวกเธอก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขตลอดกาล ฉันคิดถึงพวกเธอจัง